มาแล้วเจ๊ฟองเบียร์เจ้าแม่แนวทางเลขเด็ดเลขดังโชว์หางเลขประทัดแก้บนท้าวเวสสุวรรณแนวทางเลขเด็ดงวด 17 มกราคม 2565 ต้องบอกเลยว่าใกล้เข้ามาแล้วนะครับกับวันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าวันหวยออกซึ่งงวดนี้จะตรงกับวันที่ 17 มกราคม 2565 เนื่องจากวันที่ 16 นั้นตรงกับวันครู แล้วก็เป็นที่แน่นอนนะครับอีกหนึ่งคนดังที่บรรดาคอหวยต่างรอคอยนั่นก็คือเจ๊ฟองเบียร์ข่าวล่าสุดนั้นเจ๊ฟองเบียร์ได้โชว์เลขเด็ดหางประทัดที่ได้ไหว้แก้บนท้าวเวสสุวรรณ วัดพันม่วงจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับโดยแนวทางเลขเด็ดที่โชว์นั้นก็คือเลข 22 และเลข 308 เจ๊ฟองเบียร์88ย้ำชอบ 308 อย่างไรก็ตามขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ